สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอัปเดตข่าว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอีกนะฮะ เริ่มต้นกันที่ โอ้โห จบไปแล้วนะครับกับรายการ Community Shield นะฮะ โดยการเอาแชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะ มาเจอกับแชมป์ เอฟ เอ คัพนะฮะ เพื่อเป็นเกมการกุศลนะฮะ ก่อนเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ของทางพรีเมียร์ลีกนะฮะ โดยแชมป์ เอฟ เอ คัพก็คือคริสตัลพาเลซนะฮะ และก็แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ก็เป็นของทางหงส์แดงลิเวอร์พูลนะฮะ เป็นศึกสายเลือดระหว่างสัตว์ปีกปะทะสัตว์ปีกนะฮะ ซึ่งผลออกมาก็เสมอกันอยู่ที่ประตู สองประตูต่อสองนะฮะ ทำให้ต่อเวลาและทำอะไรกันไม่ได้ก็ต้องมาตัดสินแชมป์ด้วยการดวลลูกจุดโทษนะฮะ ซึ่งก็เป็นทางคริสตัลพาเลซนะฮะ ที่สามารถเอาชนะไปได้นะฮะ โดยการเป็นการเซฟจุดโทษถึงสองครั้งของดีนแฮนเดอร์สันนะฮะ ผู้รักษาประตูอดีตเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ โอ้โห ก็ต้องแสดงความยินดีกับคริสตัลพาเลซด้วยนะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยฮะ ที่เอาชนะแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างพี่ๆลิเวอร์พูลได้นะฮะ ซึ่งตอนที่ลิเวอร์พูลนำสอง สองประตูต่อหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ายังไงแชมป์ก็ต้องเป็นของลิเวอร์อยู่แล้วนะฮะ แต่ที่ไหนได้นะฮะ โอ้โห พาเลซไม่ยอมนะฮะ ไม่ยอมแพ้กัดฟันสู้จนกลับมาพลิกตีเสมอได้นะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ สุดยอดเลยฮะ หัวใจนักสู้อีหลีนะฮะ แต่สำหรับทีมลิเวอร์ก็บ่ต้องน้อยอกน้อยใจนะฮะ จะได้ก็เป็นแค่รายการการกุศลฮะ ให้ทีมอื่นเขาได้น้ำเดนะฮะ พี่ใหญ่พี่ๆก็โหดอยู่แล้วนะฮะ โหดโหดนะฮะ โหดเต้โหดว่า <laughs> ซึ่ง ซึ่งดูรายชื่อของผู้เล่นทางลิเวอร์ แล้วก็ราย รายชื่อตัวผู้เล่นของทางคริสตัลพาเลซนะฮะ ต่างกันนี่โอ้โห ราวฟ้ากับเหวเลยนะ สุดยอด ทีมที่ทุ่มเงินซื้อเยอะแยะนะฮะ ค่าตัวมหาศาลเท่าไหร่ก็ไม่เว้นนะฮะ จ่ายหมดนะฮะ ก็ยังมาแพ้ให้กับทีมพาเลซนะฮะ ที่รวมพลังกันสู้อย่างสุดขีดนะฮะ ทำให้ตีเสมอสองสองได้นะฮะ โอ้โห อย่ามาฮะ ขอนี่แค่นี่แค่เกมการกุศลเองฮะ เอาไหมเอาไหมฮะ จังไดพี่ๆเขาก็โหดอยู่แล้วฮะ สู้ต่อไปเด้อครับ และอีกข่าวต่อมานะฮะ โอ้โห ผู้รักษาประตู สั่งกลาคาซังซะเหลือเกินนะฮะ ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเอาใครเนาะมาเป็น ผู้รักษาประตูแทนโอนาน่านะฮะ หรือว่าจะไม่ได้ใครเลยนะฮะ เนื่องจากว่าทางดอนนารุม่าก็ ค่าตัวค่อนข้างสูงด้วยนะฮะ แถมค่าเหนื่อยนี้ไม่อยากลดเลยนะ อยากได้ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์อัพนะฮะ ซึ่งทำให้ทีมเจรจาต้อง อืมคิดหนักเลยนะฮะ ว่าจะเซ็นสัญญากับทางดอนนารุม่าดีไหมนะฮะ ส่วนมาร์ติเนลลี่ก็โอ้ยมาร์ติเนสนี่ก็ คือสี่ยากอยู่นะฮะ เพราะว่าทาง อาจารย์วิลาไม่ยอมโปรยในราคาถูกๆแน่นอนเลยนะฮะ จะได้กะเอาใจช่วยขอให้ได้มาสักคนหนึ่งฮะ ถ้าได้มาคนหนึ่งนี่ก็ <coughs> จะให้ นักหับของเฮาแข่งขันขึ้นเยอะเลยนะฮะ หามาจากคนหนึ่งเอาจากกีฬามาเบียดน้ำเนนะฮะ โอนาน่านี่เนาะ คันจะเอาบาเยนดี้นี่ก็ มือสองที่ปัจจุบันนี่ก็ที่ฮับแทนโอนาน่านี่ก็พอได้อยู่นะฮะ แต่ว่ายังบ่สุดพอนะฮะ ย่านไปกลางๆแล้วมันสิเบียดโอนาน่าบ่ไหวนะ แต่ว่าโอนาน่ามันสิโวยวายเลยเนาะ และอีกข่าวต่อมานะฮะ โอ้โห เจ้าหนูเบนจามินเซโก้นะฮะ ถือ ใส่เสื้อเบอร์ สามสิบ ลงวาดลวดลายให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า หา สองพันยี่สิบหก นะฮะ ถือเป็น เบอร์เสื้อเอาเลิกเอาใส่ อย่างโรบินฟานเบอร์ซี่นะฮะ โอ้โห คือตอนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ นะฮะ ก็ เป็นปีที่ฟานเบอร์ซี่ย้ายมานะฮะ และก็ ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แชมป์ที่สมัย ที่ ยี่สิบ นะฮะสำหรับพรีเมียร์ลีกนะฮะ โอ้โห จังไดกะจังเด้อถ้าจะใส่เบอร์ สามสิบกะ ขอจาก สามสิบ ลูก ต่อฤดูกาลเด้อคือสิคักเนาะ แต่ว่าดูทรงแล้วก็ ออร่าจับเลยนะฮะสำหรับเบนจามินเซโก้นะฮะ ใส่ชุดผีแดงเข้าไปแล้วเป็นเด็กผีแล้วโอ้โห ออร่าจับเลยนะฮะ รูปร่างทรง โอ้ยออร่าพุ่งนะฮะ ถ้าเป็นสาวๆนี่คงกรี๊ดกันตายเลยนะฮะ ได้เห็นข่าวมาว่าลงซ้อมวันแรก ดาโร่เปิดให้โหม่งนี่โอ้โห คมมากนะฮะ เพราะว่าเบนจามินเซโก้เป็น กองหน้าที่สูงใหญ่นะฮะ แล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีมากนะฮะ แถมยิงคมมากด้วยนะฮะ จะได้ก็เอาใจช่วยฮะ มาแล้วก็สร้างสถิติยิ่งให้เยอะๆนะฮะ เอาให้แบบกระตาเอากระจุยกระจาย เอาจนตะนางขาดเด้อ และท้ายนี้ก็ขอขอบใจเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางมาด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อม